สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับผมเห็ดฟางเรนเจอร์เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมเห็ดฟางเรนเจอร์นะครับก็จะพาทุกท่านนะครับ มาดู นะครับรถ ที่จะใช้ขนกากมันนะครับตอนนี้กำลังซ่อมรถอยู่นะครับ กำลังแก้ไขและปรับเปลี่ยนโครงสร้างของรถใหม่นะครับเพื่อให้บรรทุกได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะพาทุกท่านนะครับไปชมฟาร์มเห็ดฟางแบบโรงเรือนนะครับ ที่อยู่ด้านหลังกับรถจอดอยู่นะครับ พาทุกท่านไปดู ว่า คุณประโยชน์ หลังจากที่เราเพาะเห็ดแล้วเราสามารถที่จะ ได้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับมาใช้ในพืชผักสวนครัว หรือว่าใช้ในไร่นาก็ได้เช่นกันนะครับ คือมัน จะมีประโยชน์มากนะครับถ้าเราเพาะเห็ดแล้วเราเอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะครับ ตอนนี้ ก็มาดูที่ตัวรถนะครับ ตัวรถนั้นก็เป็น รถดำนะครับ รถดำ ตอนนี้กำลังแก้ไขนะครับแก้ไขที่มัน เป็นคราบสนิมนะครับคราบสนิมนั้นเกิดจาก การสะสม ของกากมันนะครับเวลาที่เราเอารถไปขนนะครับ มันจะ ผุนะครับ เราต้อง แก้ไขแล้วก็ซ่อมแซมให้มันใช้ได้ตามปกตินะครับไม่อย่างนั้น รถมันอาจจะ รับน้ำหนักไม่ได้ดีพอเท่าที่ควรนะครับท่านผู้ชม
โอ้ จานเลยหูเขียวหูหน่อยแล้วใส่หู ตัดขัดมองนั้นที่ว่ามันจะได้ปูนะ เมื่อข้างนี้ข้างนั้น ตามเลย
Pixel Pig by D. Young.
เรื่องว่ะ ที่บ่กินไข่ก็ ว่าแบบราคาแพง
เดี๋ยวผมจะนำพาทุกท่านนะครับไปชม ฟาร์มเห็ดนะครับ ฟาร์มเห็ด แบบโรงเรือนนะครับ ซึ่งเริ่มต้น ตั้งแต่แรกนะครับ ก็ทำพ่อของผมทำมาตั้งแต่ปีสองห้าสามห้านะครับ เริ่มทำฟาร์มเห็ด ตอนนั้นก็ใช้ไม้ไผ่นะครับ และตอนนี้ก็วิวัฒนาการมาเป็นสิบปีขึ้นไปครับ หลังจากที่ได้ รู้แล้วก็เข้าใจว่าตัวไม้ไผ่นั้น มันไม่คงทนถาวรเท่าเหล็กพอนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ
Pig by D. Young. Free Range by Mona Wonderlick. The Clock Instrumental by Ryujin.
เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมนะครับ ฟาร์มเห็ดขนาดเล็กนะครับ โดยทำเป็นสี่ชั้นนะครับสองแถวนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ หลังจากที่เก็บเห็ดหมดนะครับ ได้เห็ดแต่ละรอบนี้ได้ร้อยกว่ากิโลนะครับ ต่อโรงเรือนนะครับ ถ้าเราขายโลละร้อยก็ได้อยู่ครับ โรงเรือนละ หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้ที่ท่านเห็นอยู่ก็คือเป็น พี วี ซี นะครับ ข้างในเป็นเหล็กนะครับ ชั้นนี้ทำเป็นชั้น พี วี ซี หุ้มเหล็กนะครับ สามารถรับรองกากมันได้สูงนะครับ เนื่องจากว่า มีเหล็ก อยู่ข้างในนะครับทำให้การรับน้ำหนักได้ดีนะครับ โดยที่ท่านจะสังเกตเห็นว่าบริเวณในฟาร์มเห็ดนะครับ จะเทพื้นปูนแล้วก็เสาก็เป็นเสาปูนนะครับ แต่คานตัวรับนั้นเป็น พี วี ซี หุ้มเหล็กนะครับ เราสอดเหล็กเข้าไปข้างใน พี วี ซี แล้วก็ใช้ข้อต่อนะครับ ปิดหัวท้ายนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับท่านผู้ชม แล้วผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูมาชมนะครับ เป็นการเพาะเห็ด หลังจากที่ได้ตัวกากมันเก่าออกมาจากโรงเห็ดนะครับ เราก็เอามาเป็นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ ใส่ลงไปในดินนะครับ ดินเพาะปลูกที่เราจะ ปลูกอะไรก็ได้ครับ เราก็สามารถนำกากมันเก่าครับ ที่เอาออกจากโรงเรือนครับ มาใส่เป็นปุ๋ยนะครับ ใช้แทนปุ๋ยเคมีนะครับ คือเป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ หลังจากที่เก็บผลผลิตหมด เราก็ได้ปุ๋ยมาใส่ นะครับ ผักที่เราปลูกไว้นะครับ มันก็จะออกงอกงาม ลูกดกนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าคุณประโยชน์ของ ว่ากากมันเก่าสามารถนำมาเป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีได้เลยนะครับท่านผู้ชม หากท่านสนใจในการที่เพาะเห็ดฟางก็สามารถติดต่อสอบถามกับผมเห็ดฟางเรนเจอร์ ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก เก้า ห้า สอง ห้า ห้า ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก เก้า ห้า สอง ห้า ห้า นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปแนวแบบนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องเห็ดฟางเรนเจอร์ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กับกระผม สวัสดีครับ